สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1087 มนุษย์ผู้โหดเหี้ยม เฮ้ย ยังมีมนุษย์รอดชีวิตอยู่อีกเหรอ ในเมื่อยังไม่ตายก็น่าจะหนีไปนะกลับยังจะเดินเข้ามาหาความตายอีกช่างโง่เขลาเสียจริงๆเผ่าอมนุษย์เหล่านั้นต่างก็รู้สึกประหลาดใจมากพวกมันคาดไม่ถึงว่าจะยังมีเผ่ามนุษย์มายังเมืองอิงซาอีก จากนั้นพวกมันก็หัวเราะเยาะออกมาแล้วมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยแววตาหยอกล้อ เผ่าแมงป่องดำ20 กว่าตัวปีนขึ้นมาจากใต้พื้นทราย พวกมันปรากฏตัวที่เบื้องหน้าของจางลั่วเฉิน มันพ่นควันพิษสีดำออกมาจากปาก และมีลำแสงสีเขียวเปล่งประกายออกมาจากดวงตาของมัน ใครๆก็ดูออกว่า ร่างกายของพวกมันมีไอฆ่าฟันแผ่กระจายออกมาอย่างเข้มข้น และพร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะฉีกร่างของชายหนุ่มคนนั้นเป็นชิ้นๆเกิดก็ทรมานตายก็ทรมานไม่ว่าจะเกิดหรือตายยังไงก็ต้องกลับคืนสู่ผืนดินอยู่ดี จางลั่วเฉินเดินไปพลางกล่าวไปพลาง และเขาก็ทอดถอนหายใจด้วยความสะเทือนใจ เมื่อได้ยินเสียงว่ายังมีคนเหลือรอดชีวิต จอมยุทธที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ถูกแขวนไว้บนเศษซากกำแพงเมืองก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา พวกเขาต่างจ้องมองชายหนุ่มที่กำลังเดินเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว หนีไปซะ มีคนส่งเสียงเบาๆออกมาน้ำเสียงนั้นฟังดูอ่อนล้ามากราวกับเป็นเทียนที่อยู่ท่ามกลางสายลมและพร้อมที่จะดับมอดลงในทุกเมื่อ ว่านฮวาอี้และซ่างกวนหลิงหลงเองก็ลืมตาคู่งามขึ้นเช่นกัน พวกนางจ้องมองไปที่ชายหนุ่มแปลกหน้าคนนั้นเขาดูเป็นชายหนุ่มที่สง่าผ่าเผยมากและยังมีบุคลิกที่สูงส่งอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าเขาดูเหมือนไม่ใช่ยอดฝีมือแต่เหมือนเป็นลูกหลานของตระกูลร่ำรวยที่ชอบท่องเที่ยวไปทั่วทุกดินแดนคนหนึ่ง ตอนนี้เขาถูกเผ่าแมงป่องดำมากกว่า10ตัวล้อมไว้ ราวกับก้าวขาข้างหนึ่งเข้าไปสู่ความตายแล้ว เมื่อคืนพวกนางได้เห็นความตายมามากมายแล้ว จนตอนนี้รู้สึกด้านชาไปหมด เพียงแต่ว่าสายตาของว่านฮวาอี้ที่จ้องมองไปยังร่างของจางลั่วเฉินนางกลับรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อยเหมือนนางจะเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนแต่ก็เป็นเพราะนางเสียเลือดมากนางจึงนึกไม่ออกว่าเคยเจอกับเขาที่ไหนกัน รีบหนีไป เมืองอิงซาถูกยึดไปแล้ว เมื่อกล่าวจบว่านฮวาอี้ก็กากเลือดออกมา หน้าท้องขาวเนียนของนางมีเลือดไหลทะลักออกมาอีก ระดับพลังของเจ้าแข็งแกร่งมากกลับยังสามารถพูดได้อีกหรือนี่ มิน่าถึงสามารถฆ่ายอดฝีมือของเผ่าข้าตายได้มากมายขนาดนั้น เผ่าอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ตัวหนึ่งยืนอยู่ด้านล่างของประตูเมืองมันกล่าวเสียงเย็นออกมาแล้วหัวแส้ยาวในมือของมันโจมตีไปที่ร่างกายและขาขวาของว่านฮวาอี้ จนทำให้เกิดเป็นรอยแผลลึกขึ้นหลายรอย วานฮาวาอี้ส่งเสียงที่น่าอึดอัดออกมา แล้วขาเรียวสองข้างของนางก็สั่นไหวอย่างรุนแรง แต่ทว่าชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของพวกเขา เขาไม่เพียงไม่หนีไปแต่กลับเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่เมืองอิงซาต่อ เผ่าอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ตัวนั้นจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินแล้วออกคำสั่งเสียงเย็นว่า ฆ่าเขาซะแล้วฉีกร่างให้เป็นชิ้นๆเผ่าแมงป่องดำ20 กว่าตัวกระโจนใส่จางลั่วเฉินพร้อมกัน ร่างกายของพวกมันยาวถึง 7-8 เมตรและมีก้ามที่แหลมคมคู่หนึ่ง ที่มีลำแสงที่แสบตาเปล่งประกายออกมาจากก้ามของมัน จอมยุทธที่ถูกแขวนอยู่บนกำแพงเมืองต่างสูดหายใจพวกเขาจำนวนหนึ่งในนั้นหลับตาลงและไม่อยากจะมองดูว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น จางลั่วเฉินยังไม่ได้จุดเท้าลงเขาทำเพียงแค่ยื่นมือออกไปข้างหนึ่งและกดไปด้านหน้าเท่านั้น พริบตาเดียวเขตแดนเวลาและมิติก็ปรากฏขึ้นมาแล้วกลายเป็นแรงกดดันที่แข็งแกร่งที่ไร้รูปร่างพุ่งออกไปทั่วทุกทิศ ปัง เผ่าแมงป่องดำทั้งหมดกระเด็นลอยออกไปในอากาศแล้วร้องโหยหวนออกมา เปลือกที่เป็นเกราะชั้นนอกของพวกมันแตกละเอียดร่างกายปริแตกออกและกลายเป็นหมอกโลหิตสีแดงฉานกลุ่มใหญ่ทันที เมื่อได้เห็นภาพนั้นจอมยุทธทั้งหลายที่ถูกตรึงไว้ที่กำแพงต่างก็ลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้งและแสดงสีหน้าแปลกใจออกมา เผ่าอมนุษย์ที่อยู่ภายในบริเวณนั้นชะงักกันไปเล็กน้อยจากนั้นเผ่าอมนุษย์เหล่านั้นก็คำรามอย่างเกรี้ยวกราด แล้วใช้อุ้งเท้ากระทืบพื้นไม่หยุดบางตัวก็กระโดดลงมาจากกำแพงบางตัวก็มีเปลวไฟพุ่งออกมาจากร่างกาย ตอนนี้เผ่าอมนุษย์โจมตีฐานที่มั่นทหารของเผ่ามนุษย์แตกพวกมันยึดครองอาณาเขตนี้ไปแล้วแต่กลับยังมีมนุษย์อีกคนที่สามารถฆ่าเผ่าอมนุษย์ตายไป20 กว่าตัวในครั้งเดียวได้ มันเคยมีอย่างนี้ที่ไหนกัน ตูม เผ่าอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยไอฆ่าฟันกลุ่มใหญ่พุ่งใส่จางลั่วเฉินมีทั้งเผ่าแมงป่องดำเผ่าครึ่งฤาษีครึ่งอูฐเผ่ามดกระหายเลือดและอื่นๆอีกมากมาย รวมๆแล้วมีเผ่าอมนุษย์นับพันตัว พวกมันกระทืบลงบนผืนทรายจนทรายฟุ้งตลบขึ้นมา จนกลายเป็นม่านหมอกสีดำ เผ่าอมนุษย์ร่างกายสูงใหญ่นับพันตัวพุ่งไปด้านหน้าจนก่อให้เกิดความทรงพลังที่ยิ่งใหญ่ และทำให้หลิงซี่จำนวนมากสั่นไหวรุนแรง ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์เพียงคนเดียวแม้แต่ภูเขาลูกใหญ่ๆก็สามารถราบเป็นหน้ากองได้ในพริบตาเดียว จางลั่วเฉินหยุดเท้าลงเพียงชั่วครู่เท่านั้นจากนั้นเขาก็เดินมุ่งหน้าต่อไป เพียงแต่ว่าตอนที่เขาก้าวเท้าก้าวแรกออกไปนั้น ก้อนเมฆบนท้องฟ้าที่ปกคลุมอยู่เบื้องบนก็เปลี่ยนสี แม้แต่เมฆสีดำก็สั่นไหวเล็กน้อย บนพื้นมีปราณกระบี่นับพันนับหมื่นปรากฏขึ้นมาปราณกระบี่ทั้งหลายเรียงต่อกันยาวกว่า10 ลี้ ตามทางที่จางลั่วเฉินเดินไป ปราณกระบี่ก็ส่งเสียงซุบๆออกมาราวกับว่ามีคลื่นพลังยาว10 ลี้สูง3จ้างผลักดันให้เขาสามารถก้าวเดินไปด้านหน้าได้ ในที่สุดเขาก็ปะทะเข้ากับเผ่ามนุษย์นับพัน ฟลุป ปราณกระบี่ที่คมกริบฟาดฟันออกไปจนทำให้เผ่าอมนุษย์ตายไปอย่างง่ายดายราวกับเขากำลังเก็บเกี่ยวฟางข้าวก็ไม่ปาน สุดท้ายเผ่าอมนุษย์ที่แข็งแกร่งนับพันก็เหลือรอดเพียงไม่กี่สิบตัวเท่านั้น พวกมันรีบหนีไปทันทีส่วนเผ่าอมนุษย์ตัวอื่นๆกลายเป็นร่างไร้วิญญาณจมกองเลือดไปทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้จางลั่วเฉินยังคงเดินหน้าไปด้วยความเร็วที่คงที่ เขาไม่ได้เพิ่มหรือลดความเร็วของฝีเท้าเลย เผ่าอมนุษย์ทั้งหลายมีความคิดและไหวพริบสูงมากเมื่อพวกมันเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นน่ากลัวขนาดนี้พวกมันต่างก็รู้สึกขนลุกขนพองขึ้นมา สุบ ขึ้นปานกระบี่ยาวกว่า10 ลี้พุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเผ่าอมนุษย์ทั้งหลายต่างก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปสัมผัสกับปราณกระบี่เหล่านั้นแล้วพากันถอยหลังออกไปไม่หยุดพวกมันรีบพากันถอยเข้าไปในเมืองอิงซา จอมยุทธที่ถูกตึงอยู่บนกำแพงเมืองอิงซาทั้งหมดต่างพากันตกใจ พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าในจำนวนจอมยุทธที่อายุน้อยในยุคนี้ จะยังมีจอมยุทธสายกระบี่ที่เก่งกาจเช่นนี้อยู่อีก เขาเป็นใคร ในขณะนั้นเอง ทุกคนต่างก็กำลังพิจารณาจางลั่วเฉินและคาดเดาว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร ตอนนี้จางลั่วเฉินปรากฏตัวด้วยใบหน้าของเขาเองน้อยคนนักที่จะเคยเห็นใบหน้าจริงของเขาจึงไม่มีใครรู้จักเขา ที่ด้านล่างของประตูเมืองเผ่ามนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ตัวหนึ่งที่มีร่างกายเป็นมนุษย์และหัวเป็นจระเข้ ทั่วทั้งร่างของมันมีเกล็ดสีน้ำตาลอมเหลืองปกคลุมอยู่ มันกล่าวเสียงเย็นออกมา ข้าประเมินเจ้าต่ำไปดูเหมือนว่าเจ้าจะพอมีฝีมืออยู่บ้าง เปรี้ย เผ่ามนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ถือแส้ไว้ในมือมันสะบัดแส้ในมือออกไปจนทำให้เกิดเปลวเพลิงยาวมากกว่า10 ลี้พุ่งไปปะทะกับปราณกระบี่ พลังของมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกทั้งมันยังผ่านการเตรียมพร้อมเป็นเซียนขั้นที่1ไปแล้ว จางลั่วเฉินยื่นมือออกไปข้างหนึ่งเขาสร้างสำนึกกระบี่ขึ้นที่นิ้ว2นิ้วของเขา ตุ้ม ปราณกระบี่ยาวกว่า10 ลี้หดเล็กลงอย่างรวดเร็ว แล้วรวมตัวกันกลายเป็นกระบี่สีขาวยาว9 ชือเล่มหนึ่ง กระบี่สีขาวพุ่งออกไป เกิดเสียงระเบิดจนเกือบจะทำให้หูหนวกขึ้นที่กลางอากาศมันกลายเป็นลำแสงสีขาวพุ่งทะลุร่างของเผ่าอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ตัวนั้นไป ร่างของมันถูกอาบไปด้วยเลือดและกระเด็นไปอย่างรวดเร็วราวกับกระสุนปืนใหญ่ ร่างของมันกระแทกกำแพงดังปัง ก่อนจะถูกฝังลงไปในกำแพงทันที มันยังไม่ตายมันยังคงมีชีวิตอยู่ จากนั้นปราณกระบี่มากมายนับพันนับหมื่นก็พุ่งออกมาจากร่างของมัน จนทำให้ร่างของมันแหลกละเอียดกลายเป็นเพียงก้อนเลือดก้อนหนึ่งไหลออกมาจากกำแพงเมือง ปราณกระบี่เหล่านั้นลอยกลับมาและหมุนวนอยู่รอบๆตัวของจางลั่วเฉิน มันกลายเป็นอาณาเขตปราณกระบี่ที่มีรัศมีมากกว่า100 จ้าง เผ่ามนุษย์ที่อยู่บนซากกำแพงเมืองต่างตกตะลึงพรึงเพริดเป็นครั้งแรกที่พวกมันได้เห็นมนุษย์ที่ใช้กระบี่ได้อย่างคล่องแคล่วลื่นไหลและชำนาญเช่นนี้ เขาเป็นเซียนกระบี่รุ่นเยาว์ใช่ไหม แม้จะเป็นหนุ่มสาวเผ่ามนุษย์ก็ไม่น่าจะสามารถฝึกฝนกระบี่และใช้ได้อย่างคล่องตัวเช่นนี้ มีมนุษย์โหดเหี้ยมไร้พ่ายโผล่มาอีกคนแล้ว รีบไปรายงานท่านราชาสัตว์เร็ว น่ากลัวมากเกินไปแล้ว เพียงแค่ขยับนิ้วเท่านั้นกลับสามารถฆ่าผู้นำจระเข้ตายได้ ด้วยระดับขั้นเตรียมพร้อมเป็นเสียงของมัน แม้แต่โอกาสที่จะหนีเอาชีวิตรอดยังไม่มีเลย เผ่าอมนุษย์เหล่านั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แล้วรีบไปรายงานให้ราชาสัตว์ที่กำลังต่อสู้อยู่ภายในเมืองทันที คงมีเพียงราชาสัตว์ออกมาสู้ตนเองเท่านั้น ถึงจะสามารถจัดการเขาได้ เมื่อห่างไปจากประตูเมืองประมาณ30 จาง จางลั่วเฉินก็หยุดเท้าลง แล้วมองไปที่จอมยุทธเผ่ามนุษย์ที่ถูกตรึงไว้บนซากกำแพงเหล่านั้นด้วยสายตาที่นิ่งสงบมาก ว่านฮาวาอี้กล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนเพลียมาก
รีบหนีไป เมืองอิงซาจบสิ้นแล้ว เจ้าไม่อาจเปลี่ยนแปลง อะไรได้แล้ว หากว่า ราชาสัตว์ปรากฏตัวออกมา แล้วเจ้าคิดจะหนี ก็หนีไม่พ้น
จางลั่วเฉินไม่ได้กล่าวอะไรออกมา และไม่สนใจว่านฮาวาอี้เขาสังเกตไปบนแท่งเหล็กที่เสียบอยู่บนร่างของพวกเขา เขาก็พบคลื่นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมาก แท่งเหล็กสีดำเหล่านั้นเป็นอาวุธพลังสมาธิอย่างหนึ่ง ที่สามารถจัดการกับพลังในร่างของพวกเขาได้ มันทำให้พวกเขาไม่มีทางหนีไปได้ และทำได้เพียงจ้องมองเลือดของตัวเองไหลจนหมดตัวเท่านั้น เป็นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมาก ดูเหมือนจะมีราชาสัตว์ที่ฝึกฝนพลังสมาธิอยู่ตัวหนึ่ง จางลั่วเฉินสามารถคาดเดาระดับพลังของพลังสมาธิที่ผสมผสานอยู่บนแท่งเหล็กได้ ราชาสัตว์ตัวนั้นน่าจะมีพลังสมาธิเกือบจะถึงระดับที่50แล้ว มันแข็งแกร่งกว่าจางลั่วเฉินอยู่เล็กน้อย จางลั่วเฉินยื่นฝ่ามือออกไป เขากางนิ้วทั้งห้าออก จากนั้นก็ปล่อยพลังสมาธิออกไป แท่งเหล็กที่ตรึงร่างของเผ่ามนุษย์ไว้บนซากกำแพงสั่นไหวเล็กน้อย และก็มีเสียงที่แสบหูดังออกมา จอมยุทธเผ่ามนุษย์เหล่านั้นต่างก็รู้สึกตกใจ เพราะพวกเขารู้อย่างชัดเจนว่าเจ้าของแท่งเหล็กสีดำที่แทงทะลุร่างของพวกเขาอยู่นั้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวในระดับหนึ่ง เดิมทีพวกเขาต่างก็ยอมรับในชะตากรรมของตัวเอง และรู้สึกได้ว่าวันนี้พวกเขาจะต้องตายไปอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีทางที่จะหนีรอดแล้ว ในเมื่อตอนนี้มีชายหนุ่มท่าทางสง่างาม และยังมีพลังสมาธิที่แข็งแกร่ง เขากลับสามารถทำให้แท่งเหล็กที่เสียบอยู่บนร่างของพวกเขาขยับเขยื้อนได้ สลาย จางลั่วเฉินหุบนิ้วทั้งห้าลงและชักมือกลับมา แท่งเหล็กสีดำทั้งหมดก็ลอยออกมาทันที มันอยู่ในการควบคุมของจางลั่วเฉิน พวกมันหมุนวนอยู่บนท้องฟ้า และพุ่งโจมตีไปทางเผ่าอมนุษย์จำนวนหนึ่งที่อยู่บนซากกำแพง เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น มีเผ่าอมนุษย์มากกว่า100ตัวตกลงมาจากกำแพงที่สูงตั้งงานนั้น จอมยุทธเผ่ามนุษย์นับร้อยตกลงมาตามกำแพงเมือง และล้มลงไปไอเป็นเลือดอยู่บนพื้น มีจอมยุทธเผ่ามนุษย์ประมาณ200คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บหนักมาก แน่นอนว่าจอมยุทธที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ต่างก็เป็นยอดฝีมือที่ไม่เป็นสองรองใครเลย ทุกคนจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยแววตาซาบซึ้ง และในขณะเดียวกัน สายตาของพวกเขาก็มีความเคารพยำเกรงและอยากรู้อยากเห็น เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงสามารถฝึกฝนพลังสมาธิและกระบี่ได้ถึงขนาดนี้ ในขณะนั้นเอง เสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดของราชาสัตว์ก็ดังลอยออกมาจากภายในเมืองอิงซา เสียงคำรามและเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เรื่อยๆ และพุ่งตรงมายังประตูเมืองด้วยความรวดเร็ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ